ก็สำหรับในแผนที่อัพดาวนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปลองดูกันได้เลยนะครับผม จริงๆด่านเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่า เราไปยังจุดพิเศษนะครับผมเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ ยกแผนที่ไหนยกแถบไหนขึ้นมานะครับถ้ายกแถบไหนขึ้นมานั้นนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่ภายในแถวนั้นนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็จะทอยวนอยู่ในแถวนะครับก็คือไม่สามารถทอยออกมาได้นะครับผมหนึ่งตานะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าอัพดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือเนี่ยมันจะมีจุดพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปยืนเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็จะทอยวนอยู่ในแถวนะครับซึ่งผมคิดว่า มันก็คงไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะ
หลบหนีออกจากโบราณสถานที่หักพัง
กระโดด อ๋อมีกระโดดทีนึงกระโดดสองที <laughs> อ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองไปตรงจุดพิเศษเลยนะครับว่ามันสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้ไหมเนาะ
ฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเมืองได้ไหมนะครับ
double 6ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าถ้าเกิดไปตาแรกเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมนะ
เลือก
มันให้เราเลือกนะครับระหว่างก่อสร้างกับย้ายแผนที่นะครับผม
การสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค สร้างมาตรงนี้แล้วกัน
ฉันแล้ว
กูจะฆ่ามันตายก่อนเดี๋ยวมั้ยเนี่ย
double 10เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราก็เลือกไปยังฝ่ายตรงข้ามนะครับผม
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ออกนะครับผม สามารถยกได้แล้วนะครับผม
ได้เลยตั้งแต่ตอนนี้
เขาน่าจะเลือกยกของผมหรือเปล่านะ กำลังเลือกแถวนี่เขาเลือกยกแถวผมนะครับผม ผมก็ไม่สามารถไปไหนได้นะครับ
พิเศษแสดง
ก็คือผมจะทอยอยู่ในแถวเห็นไหมคือต่อให้ผมทอยเยอะเนี่ยแต้มเยอะนะครับผมมันก็จะทอยวนอยู่ในแถวนะครับผมก็คือเลือก กลับไปกลับมาอยู่ในแถวนี่แหละซึ่ง เราไม่สามารถซื้อหรือทำอะไรได้เลยนะครับก็คือมันให้เดินวนฟรีนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ในทางที่เราจะต้องออกมานะครับผมให้เราทอยไปที่จุดพิเศษนะครับ มันถึงจะออกให้นะ
ตาฉันแล้ว
คือมันเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างเกลียน <laughs> แม่งโคตรเกลียนเลย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
<laughs> ผมจะเลือกเป็น อันนี้ละกันนะครับ คือด่านนี้มันเกลียนอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาเนี่ยมันคือมันให้เราทอยวนลูปอยู่ในนั้น ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายๆน่าจะเป็นเฟสนะครับผมที่แบบว่าถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ยมันไปในแถวนะครับผมก็เน้นเป็นพวกเฟส หรือจะเป็นตัว ไว้วสันก็ได้นะครับผมที่เกิดว่าคือเราสามารถเลือกจุดลงได้นะ
ตาฉันแล้วใช้การป้องกันนะใช้การไม่นะ
ยังไม่ได้ยกให้เขาดูเลยอ่ะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการสร้างแลนด์มาร์ค
ขอกันไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมจะเลือกยกในแถวเขานะครับ
พิเศษ เลือกแถวที่จะยก
ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็คือคอยวนอยู่ในนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ไปยังจุดพิเศษมันก็ไม่สามารถออกได้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ
แสดง 6
ตอนนี้เขาทอยมาตกเมืองตัวเองนะครับ คือมันไม่สามารถซื้อได้แต่มันยังสามารถเลือกย้ายได้นะครับ
8เลือกฟังก์ชันพิเศษ
<laughs> บังคับย้ายนะครับผมตอนนี้ก็คือ skill ของรีมัสออกนะครับบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยัง landmark ที่แพงที่สุดนะครับ แล้วก็ skill combo ออกนะครับค่าผ่านทางแพงขึ้น4เท่านะครับ
ยอด
ก็ด่านนี้มันก็ง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่า เรายกจุดพิเศษนะครับฝ่ายตรงข้ามก็จะทอยวนอยู่ในนั้นนะครับไม่สามารถออกมาได้นะครับ ก็เป็นด่านที่เข้าใจง่ายนะครับมันไม่ยุ่งยากเหมือนถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยด่านแท็กซี่เนี่ยจะเข้าใจโคตรยากเลยนะครับผมโอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ ด่านใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า มาลองรีวิวเล่นๆดูก่อนนะ ลองหลีกดูก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปด่านอัพดาวนะครับเพราะว่า ด่านอัพดาวมันก็ไม่มีอะไรมากนะด่านมันก็เป็นแบบ
งั้นว่าใครจะได้เล่นก่อน
ด่านธรรมดาธรรมดานะครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้
ตาฉันแล้ว
ดูดิว่าสร้างสามหลังเนี่ยแล้วมีโอกาสไปเมืองตัวเองนี่จะติดไหมนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ติดนะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ติดเลยนะครับผมคือมันมีโอกาส 30% นะครับถ้าเกิดว่า เราสร้าง3หลังเนี่ยมันมีโอกาสที่ จะไปเมืองของเราก็คือมันจะโดดลงเมืองตัวเองนะครับผมถือว่าโอเคอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ถ้าจะเปิดขนาดนี้
3เปิดนิทรรศการตาฉันแล้ว
ลองดูก่อน
Double 12
ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมไง นี่นะครับผมก็คือมันจะเด้งไปยังเมืองตัวเองนะครับผม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เสร็จแล้วมันจะสามารถเด้งไปยังฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับแต่ผมไม่เลือกเนาะ
แล้ว
เพราะว่าผมจะเน้นไปตกเมืองเขาก่อนนะครับ
10ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
คือไอ้ตัว skill เนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นเมืองของใครนะครับคือเป็นเมืองของฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนตำรานินจานะแต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่จำเป็นว่าถ้าเป็นตำรานินจาเนี่ยเราต้องเลือกไปยังเมืองของตัวเองใช่ไหม แต่นี้มันไม่จำเป็นนะครับผมเลือกเป็นเมืองของฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับ
ฉันแล้ว
เดี๋ยวลองดูดิ
9กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ผมเลือกมาดูดตังเขาอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เลือกพื้นที่โจมตี กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
จริงๆเนี่ยใส่กับหมัดน่าจะโอเคกว่านะครับผมแต่ว่า ผมลองใส่อย่างนี้มาดูเล่นๆก่อนนะ
เลือกท่อน้ำที่จะช่องที่2
ถ้าใส่กับหมัดนี่จะดีมากนะครับดีมากนะครับบอกได้เลยว่าดีมากนะ
4ตาฉันแล้ว
โอเค
10
จะออกไหมดูดิ นี่นะครับผมมันสามารถย้ายไปยังเมืองของตัวเองแต่ทีเนี้ย skill ตัวไปยังเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันไม่ออกนะ คือมันมีโอกาสออกเหมือนกันนะครับผม มันมีโอกาส 45% ออกนะ
11 ตาฉันแล้ว
โอเคผมไปดูตังค์เขาเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เหมือนเมืองเขาจะแพงอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะป้องกันเมืองหรือเปล่านะ โอเคครับผม เขาเลือก โอเคผมกดขายไว้ก่อนนะ
เย้
ไปดูตังต่อนะครับผม
ดวง
ไปให้สุดนะครับไปให้สุด ทุบตรงนี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไปตรงไหนดีเนาะ โอเค
Double 12ไม่นะ ยึดพื้นที่
ออกไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับ
3เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
นี่นะครับผมเด้งไปยัง
สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองตัวเองนะครับผมแล้วก็ ยังไงต่อดีผมยังไม่อยากฆ่าเขาโดยอย่างเงี้ย
9
คือผมจะเน้นเป็นเมืองแพงไว้ก่อนนะ เมืองนี้มันยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
Double 12สุดยอด
เขากู้สู้ว่ะ ยอดคนจริงๆ
Double 12
ดูที่เมืองคูณ4ไหม เมืองจะแพงขึ้น4เท่านะครับผมเป็น skill ของตัวปอกคอนะ
เจ๋งอะ11
โอ้โหถอยแม่นอยู่ถอยแม่นอยู่ใช้ได้ใช้ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
จริงๆผมคิดว่าใส่คู่กับตัวหมัดนะครับผมตัวหมัดเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะมีโอกาสดีกว่านะ โอ้ย
เสี่ยงดวง
กูจบก็ได้วะ
เสี่ยงดวง
ทุบแม่ง <laughs> ไม่ติดนะครับ
ที่โจมตีตาฉันแล้ว 4เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
เรียบร้อยนะครับผม
กรุณาเลือกพื้นที่แลนด์มาร์ค
โอเคพอเสร็จแล้วมันให้เลือกย้ายไปฝ่ายตรงข้ามด้วยว่ะ ไปก็ไปนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
คือมันเป็นคล้ายๆเป็น skill เหมือนของพวกเซียร่าหรือว่าเป็นของ วสันต์นะครับที่ถ้าเกิดว่าเราไปตกยังเมืองของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะบังคับฝ่ายตรงข้ามนะครับย้ายไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเรานะครับแต่ถ้าเป็นของดาร์คเซียร่าเนี่ยมันจะขังนะครับแต่ถ้าเป็นของรีมัสนะครับผมของรีมัสเนี่ยจะเป็นเมืองแพงขึ้นนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
โอ้
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนี้นี่ทำไมมีกันง่ายๆนะเมื่อก่อนนี่บอกได้เลย <laughs> โอ้โหจะมีกัน
เสี่ยงดวง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย แต่ตอนแรกผมเห็น skill มัน bug อยู่นะครับผม skill มันไม่ใช่ skill นี้เนาะ มันเป็น skill ถ้าเกิดว่าเราไปยัง
ตาฉันแล้ว
เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสร้าง landmark นะครับ มันจะเป็น skill สร้าง landmark ตามติดเหมือนเป็น buff ของจำได้ไหมเป็น buff ของตัว
ฉันแล้ว
อะไรวะตัวอะไรเนาะเดี๋ยว เป็น buff ของตัวลาใช่ไหม
12
ตอนแรกผมเห็นมัน bug อยู่นะ
ตาฉันแล้ว Double
แต่ skill มันไม่ติดเลยว่ะ
12 ตาฉันแล้ว
ขอ landmark สักอันหนึ่งก่อน
9กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ 7
เขาเล็งเมืองกูเลยว่ะ
ตาฉันแล้ว
ดูดิมันจะออกไหมนะครับ
เสี่ยง
ดูดมา 2M นะครับ
เลือกพื้นที่โจมตี
ทุบไปก่อน
ไม่นะ
ไม่ออกนะครับ
ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 11
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปตกเมืองของตัวเองอ่ะและ skill ตัวนี้ออกนะครับผมคิดว่านะมันใช้กับตัว
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวไหนนะ
ที่โจมตี กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
บังคับย้ายไปยัง landmark
สร้างหลุมดำ
อ้าว มันบังคับเลยนี่หว่ามันไม่ต้องใส่หมัดนี่
ยอด
มันไม่ต้องใส่หมัดนี่หว่า คือถ้าเกิดว่าเราไปตกยังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็สามารถบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามเลยนะ
ตาฉันแล้ว
นี่ต้องลองอีกลองอีก
9เสี่ยงดวง กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ 4 ตาฉันแล้ว
ดูดิว่าผมจะย้ายไปยังฝ่ายตรงข้ามได้ไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างฉันแล้ว
ดับไฟครับผม บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดนะครับผม โอ้โห ไม่ต้องใส่หมัดนะครับ คือใส่อย่างเงี้ย กูใส่อย่างนี้เลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลย